เอิ้นจั่งใดสินอนแล้วบ่เขามีเรื่องอยากสิลมนำ
ยังทันนอนมีเรื่องหยังน่ะ
เฮาสองคนก็คบกันมาโดนละไดข้อยสิให้พ่อแม่ไปสู่ขอเจ้า
โอเคแต่ง <laughs> กูจะได้ผัวแล้ว
นะก้อยคือมาตอบรับไวแท้วะ
เฮ้อ นับตั้งแต่นี้ไปพวกเจ้าสองคนเป็นผัวเมียกันละเด้อ
เย้ได้ผัวแล้ว
เบาเบาเบาได้เบา
นี่จะมาแต่ใสเวียกคือว่าเลิกตั้งแต่ห้าโมงนี่สิบโมงแล้วหักก็ฮอดเฮือน
โอ้ยเฮ็ดเวียกมันก็เมื่อยข้อยก็ต้องไปสังสรรค์กับหมู่แหน่น้อยหนึ่งละเนาะ
ให้มันเป็นหมู่เป็นพวกแท้ๆเด้ออย่าให้ฮู้นะว่าไปบ่อนอื่น เบอร์ไผส่งมาหวะนี่ต้องเปิดอ่านแล้วโทรศัพท์ผัวก็คือโทรศัพท์กูส่วนโทรศัพท์กูก็คือโทรศัพท์กูจากนกมาหาเนี่ยเด้อสิถ่ายอยู่บ่อนเก่าโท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 มีถ่ายอยู่บ่อนเก่าอีก
เออ
นกแม่นไผมันส่งมาบอกว่าสิถ่ายอยู่บ่อนเก่าโหเดี๋ยวนี้มีกิ๊กมีกึกเนาะ
โอ้ยกิ๊กเกิกมาแต่สีใดบักนกมันชวนไปเตะบานมันให้ไปหับแล้วมันสิถ่าอยู่บ่อนเก่าหาคนเอ้ยบ่ถามหน้าถามหลังแกงโทรศัพท์ใส่หัวกูเลย
อย่าให้ฮู้เด้อกูศูนย์
จังไดพวกลูกเต้าเอ้ย เป็นผัวเมียกันมาก็หลายปีแล้วสมัครเถียงกันอยู่คู่มื้อคู่เว็นแท้ เป็นผัวเมียกันมีหยังก็ค่อยๆเว้ากัน
ย้อนเจ้านั่นละเฮ็ดหยังบ่ถามหน้าถามหลัง
ย้อนเจ้านั่นล่ะ ผัวก็เครียดแกว่งโทรศัพท์ใส่วานนี่เดี๋ยวเอาใจเพิ่นจากมือก่อนที่หากมื้อนี้อยากกินหยังบ่น้องเช็ดแนวแซ่บๆให้กิน
โทโทโทตบหัวแล้วสิมาลูบหลังโดยแนวกินกูบ่หลงกลดอกอยากกินไวน์อยู่ในห้องใต้ดินอยู่ในตู้นะไปเอามาให้แน่
ได้ได้ตามใจผัวเลยมื้อนี้ตู้ใดเนาะตู้ใดเนาะตู้นี้ละมั้งฮึมันหยังนี่ผู้สาวน้อยปฏิโทงามกว่ากูนมก็ใหญ่กว่ากูอีกฮึบักเฒ่ามึงคือมายามใจกูคักแท้เอาผู้สาวมาเสื่องไว้ในนี่เฮ้ยมึงเจอกูแท้บักเฒ่าเป็นหยังเจ้าเครียดแบบนี้
โอ้ยไม่ยังอีกละเนาะมื้อวานก็โทรศัพท์มื้อนี้เกิบเลยบ่
เจ้านอกใจข่อยเอาผู้สาวมาเสื่องไว้ในตู้อยู่ลุมนั่น
เจ้าเว้าบ้าหยังของเจ้าอีกแล้วข่อยสิเอามาเสื่องไว้ในสิใด
ถ้าบ่เชื่อเจ้าก็ลงไปเบิ่งอยู่ลุมน่ะ
ก็ได้ข่อยสิลงไปเบิ่งถ้ามันบ่มีแล้วระวังโตไว้โลดเจ้า
เข้าไปโลดเขาบ่อยากเห็นหน้ามันแม่นมใหญ่กว่ากูอีก
ใส่มาเบิ่งดูตู้ใดตู้นี้ละมั้งปฏิโทผู้ชายรอล้ำอีกมันว่ากูเอาผู้หญิงมาเสื่องไว้นี่มันเอาผู้ชายมาเสื่องหลายกว่าใส่เจ้าว่าข่อยเอาผู้หญิงมาเสื่องไว้ไปไขเบิ่งคือมีแต่ผู้ชายเจ้าคือเฮ็ดแบบนี้
เจ้านั่นละเสื่องผู้หญิงไว้
เจ้านั่นละเอาผู้ชายมาเสื่องไว้
เฒ่าเอ้ย เอาอีกแล้วสองคนนั่นเถียงกันอีกแล้ว
โอ้ยข่อยว่าเอาพ่อบ้านมาไกลเกลี่ยดีกว่า
พ่อบ้านเอ้ย มีแนวอยากให้ซอยแน่ เฮ้อเฮ้อมีหยังละนอ มันเถียงกันเรื่องชู้เรื่องแฟนนี่ล่ะ มันเห็นคนอยู่ในตู้ทั้งๆที่อยู่ในตู้นั้นมันบ่ได้มีหยังอยากให้พ่อบ้านผู้มีวิชาอาคมไปเบิ่งซอยแน่ ได้ได้เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งให้สองตู้นี่บ่ที่ว่ามีคนอยู่ใส่ให้กูเบิ่งดูแล้วพวกสูสองคนมาเบิ่งนำกู กูก็บ่ได้มีวิชาอาคมหยังดอก แต่กูสิบอกสูแบบนี้การที่สูเห็นคู่ฮักเสื่องชู้ไว้ในตู้นี่มันบ่มีอยู่แท้ดอก แต่เกิดจากใจที่มืดบอดของสูสองคนนั่นละเกิดความหวาดระแวงบ่ไว้เนื้อเชื่อใจกันผีที่อยู่ในใจจึงบันดาลให้เห็นสิ่งที่บ่ดี ถ้าอยากให้ผีในใจหายไปก็ควรชำระล้างจิตใจของพวกสูให้มันสะอาดที่สำคัญต้องฮู้ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในฐานะผัวเมียกันด้วย
โดยพ่อบ้านข้อยเห็นแจ้งแก่ความจริงแล้ว ขอบใจพ่อบ้านหลายๆ น้องอ้ายขอโทษ
น้องต่างหากที่ต้องขอโทษอ้ายหลายกว่า